ไอ้หินสองนู่นเลยพี่
เอาพี่
เอาพี่ไม่มารับผมหน่อยเหรอพี่
ไม่เอาคนอยู่ในรถ
กูใส่มาเปิดตั้มหนึ่งเนี่ย
กูตาย
เพราะงั้น
เอยิวก็ลงรถแล้วก็ยิงไป
เออ ลงไปแล้ว
ใครลงมาเอาพี่
มึงมารับกูได้ยิวกูตายตรง
มันอยู่บนรถ
ถอดเลยออฟที่ผมไปเล่นออฟเจกต์ก่อน
เดินเลย
ไอพี่บอสเจอละบอสยิง
เอาไอ้เหี้ย
อะไรอ่ะ
เดินเลย
ตายบอส
ตะกาฟ้าตาย
ใครว่าอยู่ต่อเดินเลย
โจวิ่งไปพี่โจวิ่งไป
เลยตัว
ตีไปดิ
ตายให้เกิดใหม่
เออเหลือตีไปพี่วิ่งมา
ไอ้เหี้ยทะลุโล่
ใครยิงได้วะเนี่ย
เอ้ยพี่ขอยาได้ไหม
เก็บ
ศพฟรีเฮีย
ได้สการไนโว้ย
เติมไหนมา
เฮ้ยผมขอไปนะเฮียไม่รู้
โรงพยาบาล
มันไม่ขึ้นชื่อให้อ่ะพี่
เฮ้ยยิวมาแล้วกูได้ยิว
มารับกูได้
กูอยากได้คนแปลกอะไรเหี้ย
แล้วมันจะไปทุบทนายพี่
เหี้ยกูจะตายสัตว์เลย ขอสการไหนนะครับสุดหล่อ
เฮียพี่เดียว
ตายสอง
บ้านอะไรต่างวะพี่
ในโรงพยาบาลกี่
เสือกูตาย
ตายแล้วจริง
ตายตาย
มันตายตรงไหนอ่ะ
เจ็บ
ไปนะ
บอสระวังนะบอส
ไหนมา
การซื้อด้วยนะ
ไปอยู่26อ่ะมันดิสนี่ว่ะ
พี่ชายครับผมตายหน้ามายิงให้หน่อยได้ไหม
ตายแล้วตาย
ไอ้ยิวมาเอากระเป๋าให้กูหน่อยดิ
ใครมาอยู่รถนะใครมาสตาร์ทรถทิ้งไว้อะ
ผมค้างอะครับเมื่อกี้
มีคนนะดิ
ยิงรถทิ้งเลยรถอยู่ไหนอ่ะ
อ๋อเหี้ยบ้านอะไรต่าง
จะได้ตะกร้าฟ้า
สองชั้นไม่ชัวร์แล้ว
แต่ไม่เป็นไร
มี
ให้เพื่อนๆแบ่งกันไป
มึงมายิงรถแม่งนี่
สลาวันมอสลาวันมอสลาวันมอ
เฮ้ย
โอเคโอเค
ดิสแต่ว่ามันทำรู้ป่ะ
บอกชื่อด้วย
ตายตาย
เป็นไงรถพัง
เฮ้ย
แล้วขอ
ไอ้รัก
เอ้ยเอาแล้ว
เราซับแล้ว
พี่บอสทนายไปดิ
มีคนใช่ปะ
ที่ดิไม่ได้ยิง
ฮะ
อันแรกโลกครับเอาสกาไนท์มาแลกสกาไข่ได้ปะใครที่เก็บสกาไนท์ไปตะเกีย
เพื่อนที่ตัวที่อยู่ที่เรา
แพทอะ
ยิงแม่ง
แพทเก็บไปอะ
อะไรเก็บอะไร
สกาฟ้า
ยิงไม่โดนไง
หรือว่าเพื่อนเพื่อนเล่นทนายอยากได้สกาฟ้าไว้ครบตัวเองแลกได้ไหม
อ๋ออยู่ไหนอะ
ไม่มีคนเลยเฮียเลยเชื่อจัด
โจ
ไม่ผมยิงไปตะเกีย
แรก
ให้ผมลงไปหาให้ใหม่ไปแล้ว
รุ่นแม็กออกไปเลย
หาดีจัด
พี่บอสอะ
ลงไปหาก็ได้
รุ่นแม็กไปแล้วโอเคไปไปเดี๋ยว
พี่บอสเมื่อกี้แล้ว
สัตว์มันร้องไห้เลยพี่
แค่กูเขาดิดกันไม่รอทนายสักคนเชื่อจัด
ดีเลย Gojo นอนที่ตรงนี้แหละไม่ต้องเข้าไปไหนแล้วนอน
ไปหินสองไปกลัวมันไม่เกิดด้วยกันไงประเด็น
โอเคโอเคโอเคต้องรอเพื่อนรักกูก่อนเนี่ยสาวลาวเนี่ยเฮียไม่ได้เลยจัดตายด้วย
เขาว่าอะไรนะ
มันมีเซิร์ฟ11 17แล้วก็45ที่เดือด
จ้ะ
เช็ค45อยู่นึง
สลาวสลาว
A few moments later.
พี่ลงมาดิ
กลางลง
พี่เอาตัวเป็นกลลงมาแล้ว
มาร์กอยากเล่นสไนวะ
ไอ้เฮียอะไรเมื่อกี้บอกอะไรกูอะเหรอ
แตกแจกครึ่งราคา
โน
หยอกหยอกกูเล่นกูไม่แตก
กูก็ไม่มีสไนอ่ะเมื่อกี้คิดว่ากูมีเหรอ
ไม่มีเพื่อน
ไม่มี
อยู่สองชั้นเหรอ
ไม่มีสไนเหรอ
กูเล่นกูไม่แตกมีนะครับพี่เสื้อ
ใช่
คูณ2มันหมดแล้วเนี่ย
หมดยัง
หมดแล้ว
หมดเที่ยงคืนไงพี่
ตายหนึ่งตายหนึ่งไอตัวสองชั้นอ่ะ
เฮ้ย
ตับปืนกลเลย
ของชิงชาติพี่
ผม
แต่มันล็อกเป้าไง
อย่าให้พี่กูจับสไนแค่นั้นแหละ
พี่
ตำรวจมีป่าวะสิ
ไม่รู้
ใช่ไหมพี่กีนพี่
โอ้ย
รออะไร
ตายเฮียกูตาย
เพื่อตายสร้างมา
สองชั้นนี้
พักรถหน่อยยิง
สองชั้นสองชั้น
ไม่มันอยู่ต่อ
มันอยู่สองชั้น
ตั้งต่อตั้ง
โอ้ยเฮียใส่เมาไอ้สัตว์เดี๋ยวยากตัดทิ้งวะเฮีย
หลังโรงพยาบาลวะ
เฮ้ยตำรวจใครวะเฮีย
ตำรวจ
ตำรวจวะ
ตั้งเลยตั้งโลเลยเครื่องตั้งมั้งมันเซ็ตใจเลย
หลอนเนี่ย
กำลังก้มเลยพี่บอส
ชุดเดียวไอ้เหี้ย
ก้มดูอะไรวะดูเพื่อน
มี
เพื่อนบอกว่าถูกว่ามีคนบวกวะ
มาสดะ
เฮ้ยสวยพี่
กูอัด10 เม็ดไม่ตายเหี้ย
ไอเดฟมาเก็บG36มา
ไหนไหน
หมดแล้วอ่ะ
หมด
มี
นี่มีเปล่า
ซีแม็กอย่าง
เดินรอดู
เพื่อน
วันนี้ไม่มีแคนบอก
เชียร์พี่
ไม่รู้อ่ะพี่
โอ้ยอยู่ผมไม่
ว่าแล้วว่าแล้ว
โรงพยาบาลมีเหรอ
มีตัวพี่โอ้จบจบจบสเต็ปหมด
ลงมาลงมาตายปะ
ขวาเลยขวาเลยขวาเลย
โอ้ยเบาเพื่อนเบาหน้าหมองนะกู
เก็บแม็กป้าเชงไว้เลยทิ้งปืน
แดงสองตัวพี่
ตัวดิดไปก่อนเลย
ป้าเชงเซิร์ฟแพ้ไม่
ต้องไปดีด้วยกันนะเด็ก
สีดำ
ไม่กล้าวิ่งไป
มันแรงจัดเลยเฮีย
ลงมาลงมาลงมาไปกับบอสเนี่ย
ป้าเชงไอ้นี่ไงเดฟ
ขอยิงไอ้ตัวร้านลงปั๊บ
กดเอ้ยไม่มีเลย ABC ไม่มี
ป้าเชงดำ
เซิร์ฟแพ้เซิร์ฟแพ้แม่งแรงจัดอะ
ป้าเชงดำมาไอ้เหี้ยยังแรง
ใช่ป้าเชงดำเล่นกับตัวมาวินเนี่ยโคตรเลย
เสียงมันเลื่อยเลย
เสียงมันชักว่าวเลยอ่ะตกตกตก
จริงจริงจริงยัง
หมกมุ่นจัดเลยพี่โจกู
คนใหม่ไม่เคยเจอ
ดูดิบอสชักว่าวแต่ละทีในกลุ่ม
ยังไม่เจอ
ตอนไหนยิวกับยีนวะ
หลังพ่อตายเหี้ย
ยังไม่อยู่ไหนอะ
ยังไม่เคยเจอเรียกลมพลไหวบอสอะไร
ยังไม่เจอเหมือนกัน
แตกโอ๊ตแตก ดูผีด้วยนะเพื่อตาย
A few moments later.
สวยมาก
ตายสอง
ตายอีกหนึ่งเดฟตายอีกหนึ่งแล้ว
สวยพี่
ต่อยน้อง
ไปสกาพี่เปิดมัน
เดฟ ตายเจ็บ
พี่วัดยิงดิพี่วัดยิงดิ
ตายเดฟ
วัดยิง
อะไรพี่
เดฟ
พี่
เดฟ
วันนี้เพื่อนมาดิ
อีกหนึ่ง
มันล้นแล้วนะไอ้เหี้ยไอ้พวก
ตายบ้านอ่ะตายบอสตาย
พวกอีกหนึ่งอีกหนึ่งตรงไหนกันวะอ๋อเห็นแล้ว
ใจพี่
ตำรวจเยอะนะ
เอาดิเอามาดิ
โอ้ยเหี้ยนั่นอยู่สไน
มันอยู่ไหนอ่ะ
เข้าพ้นละเข้าพ้นละ
อะไรนะ
A few moments later.
เฮ้ยเอา
เรียก30
เอาซากไม้ดิ
30
อืม
มันคอจนเดียกูหมดอ่ะมันคอให้กูจนเดียกูหมดอ่ะโลก
ก็กดดิกดเลยเออกดได้
เออก็กดดิเออกด
หลอนเลยอ่ะ
เออ
เยอะมาดิลงมา
ก็ลืมไม่ได้หรอ
สามตัว
ลืมได้พี่ไม่มีปัญหา
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ใช่ปะ
สวยพี่โจสวย
อีกสองอีกสอง
สวยพี่โจสวย
ตายหนึ่ง
สวย
อีกตัวเดียวอีกตัวเดียวโจเอา
หมดหมดยิงแค่ตัวเดียวเอง
เฮ้ยมึงไปยึดรถถังมาดิไปยึดรถถังมาดิกูจะพาทนายแว้น
เฮ้ยมันมีตัว
เย้พาสไนแวน
เต็มอ่ะ
กดแม็กปะ
พาไปเขายิงรถระเบิด
เอาไอ้เหี้ยเอ้าเหี้ยเมาส์หาย
ตรงนี้นะตรงนี้นะไม่ฟรีเมื่อกี้เก็บ8เก็บ9อ่ะยิงทีเอสอ่ะ
ดี
ถามมดดิถามมดเลยแค่นั้นแหละ
เดี๋ยวเดินเป็นเพื่อนพี่สักสองคลิปหน่อยดิ
ฮะ
พี่จะทำคลิปพี่ไหนทำคลิปอันเดียวเอง
ไปถามบอก
ไม่เดี๋ยวที่โจไงสอง
เดี๋ยวขออีกเซิร์ฟหนึ่งพี่ก็เอา
ได้
พี่เอาผมทิ้งนะพี่
หมดยังอ่ะ
ไอ้มึงเปิดโตเกียวดิไปกูด้วยดิกูกำลังจะ
ไปดิไปรัดด้วยดิเฮ้ย
ไปดิพี่ดิ
เฮ้ยใครร้องเพลงอินเดียววะ
ดีนะดีนะ
อุตคุยา